สวัสดีครับทักทายพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับมื้อนี้ช่องดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินครับยามมื้อแลงครับออกมาเยี่ยมชมนานะครับ มาชมสวนกะมาเบิ่งอ้อยครับ หลังจากที่ปลูกอ้อยไปนะครับ ปลูกอ้อยไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมครับ ตอนนี้สองเดือนสองเดือนกว่าๆแล้วมาเบิ่งอ้อยว่าเป็นยังไงครับ นี่คืออ้อยที่ที่ผมปลูกเอาไว้ครับ นี่ครับ ที่ปลูกใหม่เนาะได้ผมที่ไทยไทยรีวิวให้พี่น้องเบิ่งแล้วว่าปลูกอ้อย นี่คืออ้อยอายุสองเดือนนิดๆครับ หลังจากที่ปลูก ผมปลูกวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมครับวันนี้ผ่านไปสองเดือนครับให้พี่น้องเบิ่งอ้อยงามๆครับเป็นอะไรนี่สูงก็สูงประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบเซนหกสิบเจ็ดสิบเซนนี่แหละบางต้นก็ห้าสิบเซนเนาะนี่ครับ ดูอ้อยอ่าผมก็ปลูกแล้วไข่น้ำหยดครับ ก็หลังจากที่ปลูกเสร็จอ่าละให้อ้อยน้ำราดให้น้ำราดก็ครั้งแรกนะครับรอบสองก็ให้น้ำหยดเขาก็ปลูกน้ำหยดครับ โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ใช้ระบบบาดาลโซลาร์เซลล์ครับใส่น้ำหยดเนาะนะครับพาพี่น้องเบิ่งอ้อย นี่คือบรรยากาศชมไร่ยามเย็นนะพี่น้องมาเบิงสวนยามแลงหลังจากที่ทำงานเหน็ดเหนื่อยเนาะนะครับเฮ็ดเวียกยามเว้นเมียแล้วก็ยามแลงออกมาชมสวนนี่แหละมาเบิงสวนเบิงเกษตร ก็เป็นความสุขอีกแบบนึงครับ หลังจากที่เฮ็ดเวียกมีเมียกับมาเบิ่งเกษตรเนาะนะครับ ผู้ใดที่ชมคลิปช่วงนี้ครับอยากรู้วิธีปลูกอ้อย เพราะว่าปลูกอ้อยเช่นใดถึงสิงามสิเกิดดีทั้งสี่ก็มีวิธีการเนาะนี่ครับ นี่หลังจากที่เราปลูกเสร็จ ปลูกปลูกอ้อยนี่คือผมปลูกเสร็จมือนึงเนี่ยมือมือที่สองต้องให้น้ำเลยครับ เพราะว่าอ้อยนี่ ถ้าปลูกเสร็จแล้วเนี่ยให้น้ำซ่าบ่ได้เด้ต้องให้เร็วที่สุด อ้อยนี่มีเวลาจำกัดในการให้น้ำครับ หลังจากที่เราปลูกเสร็จ ถ้าเกินสี่วันเนี่ยนะถ้าเกินสี่มื้อไปเนี่ย ถ้าให้น้ำยังไม่เสร็จถ้าเกินสี่วันเนี่ยน้ำยังไม่ถึงเนี่ยถึงอ้อยที่เขาปลูกเนี่ย มันมีผลต่อประสิทธิภาพในการเกิดของอ้อยนะครับ ตาอ้อยอาจจะบอดแน่มันอาจจะเน่าเนาะเพราะฉะนั้นแล้วหลังจากที่ปลูกแล้วก็รีบให้น้ำเลยครับสี่วัน มีสี่วันห้าวันก็ได้ แต่อย่าเกินแต่พยายามอย่าเกินห้าวัน แต่แต่ผู้ใดที่ให้น้ำเกินเจ็ดวันแปดวันเก้าวันเนี่ยยังไม่ได้ให้น้ำนะนั่นคือโอกาสเกิดน้อยนะครับ โอกาสที่ที่อ้อยจะจะเกิดเนี่ยยากมากนะครับ เพราะว่าแต่แต่ถ้าถ้าแบบนี้ก็คือของผมเนี่ยให้พี่น้องเบิ่งครับ ก็ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ที่อ้อยเกิด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ก็จะมีหว่างนิดนึงนี่ นี่ครับให้ท่านดู ก็จะมีวางนิดนึงครับ ประมาณห้าสิบเซนสมากก็ก็ได้ความหนาหมดเนาะนะครับ ก็คือตอนนี้ก็เปรียบเทียบก็เก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะที่อ้อยเกิด ความหนาในความหนานี่ครับให้ท่านได้ดูในการปลูกอ้อยของไร่ของผมเองครับมาชมสวนยามเย็นครับ ผมก็ใช้ระบบบาดาลโซลาร์เซลล์ครับสูบน้ำ สูบน้ำจากบาดาลโซลาร์เซลล์ไปลงบ่อไปลงสระไปลงสระก่อนแล้วเราก็ ใช้เครื่องใช้รถไถนะครับรถไถเดินตามแหละ สูบน้ำมาใส่อ้อยครั้งหนึ่งครับนี่คือวิธีการในการปลูกอ้อยก็ให้น้ำเร็วที่สุดยิ่งดีอ้อยก็มีผลผลิตในการที่จะเกิดไวขึ้นเนาะนะครับ ผู้ใดที่ปลูกอ้อยที่ที่ปลูกเสร็จแล้วเนี่ย สามวันสี่วันยังไม่ให้น้ำเนี่ยนะครับมันก็มีผลเนาะเพราะฉะนั้นในการปลูกอ้อยก็พอปลูกเสร็จก็รีบรีบให้น้ำเลยครับก็ขอแนะนำเนาะพอปลูกเสร็จรีบให้น้ำเลยครับ มันจะได้เกิด อ่าเร็วเต็มที่ แล้วก็หลังจากที่เราให้น้ำเสร็จเนี่ยหลังจากที่ปลูกไปให้น้ำเสร็จ สิบเจ็ด สิบแปด วันอ้อยก็จะเริ่มงอก สิบเจ็ด สิบแปด วันก็จะเริ่มงอกแล้วก็ให้น้ำรอบสอง นะครับนี่คืออ่าระบบบาดาลโซลาร์เซลล์ของผมครับ นี่คือ mono mono half cell จำนวนสี่แผงแผงละสี่ร้อยห้าสิบวัตต์ ใช้ submerse ขนาด อ่า หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์เอาเข้าไป หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ครับ ก็สูบบาดาลตรงนี้ บาดาลบ่อบาดาล แล้วก็สูบไปใส่อ้อยนะ นี่พาท่านไปชมอ้อยตอนเย็นครับนิดนึง ให้ท่านได้ดูแปลงนี้ผมปลูก ปลูกใหม่ห้าไร่ห้าไร่ครึ่งเนาะปลูกใหม่ห้าไร่ครึ่งแต่พื้นที่ของผมทั้งหมดยี่สิบสี่ไร่ ยี่สิบสี่ไร่ครับพื้นที่ทั้งหมด ก็แบ่งปลูกอ้อยประมาณยี่สิบไร่และอีก อีกไร่ครึ่งก็ทำนาทำนาข้าวหอมมะลิแล้วก็ขุดสระเลี้ยงปลาปลูกมะพร้าวปลูกกล้วยครับ ทำเกษตรผสมผสาน ครับทำเกษตรผสมผสานนี่ท่านดูอ้อยครับ เห็นไหมครับนี่มันจะ แทบ อ่า ถือว่าตรงนี้ก็ถ้าเปรียบเทียบตรงนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับผ่านระบบ การปลูกอ้อยให้ท่านไปดู พาท่านเดินเดินชมยามเย็นครับนี่ชมสวนยามเย็น ไปดูอ้อยใกล้ๆ เดี๋ยวพาไปดูว่า แปลงอ้อยของผมที่ปลูกเอาไว้จะเป็นอย่างไรเนาะนะครับ เพราะหลังจากที่ฝนตกเมื่อวานนี้เมื่อวานฝนตกวันนี้ก็ตกครับ เห็นไหมครับ ดูความหนา เห็นไหมครับ ความหนาของอ้อย ที่ยิ่งวันนี้ยิ่งฝนตกลงมาตอนกลางวันเนี่ยอ้อยก็จะเริ่มงามขึ้นนะครับ เห็นไหมครับดูความหนาของอ้อยครับ เห็นไหมครับอาจจะอาจจะมอง ไม่ชัดเจนเนาะเห็นไหม ก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งว่านี่เฮ็ดอ้อยเป็นยังไง นี่ครับ พาท่านชมสวนยามเย็น ดูร่องอ้อย ใช้รถปลูกครับ ก็ถือว่า แปลงนี้ปลูกใหม่ห้าห้าไร่ครึ่งนะครับแต่จะมีอ้อยตอยทั้งหมดก็ยาวลงไปโน่นครับ รวมแล้วยี่สิบไร่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากพี่น้องเกษตรกรที่อยากจะปลูกอ้อยเนาะนะครับหรือว่ารู้วิธีการอย่างไรก็ทักทายมาได้ครับช่องดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผมก็อย่าลืมกดติดตาม เป็นกำลังใจด้วยครับกดกระดิ่งกด subscribe ครับเป็นกำลังใจด้วยครับช่องดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ